นิทานของบีเดิลยอดกวี คือหนังสือรวมนิทานที่เขียนขึ้นสำหรับพ่อมดแม่มดผู้เยาว์ นิทานนี้เป็นเรื่องอ่านก่อนนอนที่นิยมแพร่หลายมาหลายศตวรรษแล้ว ดังนั้นหม้อกระโดดได้และน้ำพุแห่งโชคดีทีเดียว จึงเป็นเรื่องที่นักเรียนฮอกวอตส์จำนวนมากคุ้นเคย เช่นเดียวกับที่เด็กๆมักเกิลหรือผู้ที่ไม่มีเวทมนต์คุ้นเคยกับเรื่องซินเดอเรลล่าและเจ้าหญิงนิทรา นิทานของบีเดิลนั้นเหมือนเทพนิยายของเราหลายประการด้วยกัน เช่น คุณธรรมมักได้รางวัลตอบแทน ส่วนความชั่วร้ายก็ต้องถูกลงโทษ อย่างไรก็ตาม มีความแตกต่างประการหนึ่งที่เห็นได้ชัดในเทพนิยายของพวกมักเกิล เวทมนต์คือรากเหง้าแห่งปัญหาของพระเอกและนางเอก เช่น แม่มดที่ชั่วร้ายใส่ยาพิษในลูกแอปเปิล เสกให้เจ้าหญิงนอนหลับไป100 ปี หรือเปลี่ยนเจ้าชายให้กลายเป็นสัตว์ร้ายน่าเกลียด แต่ตรงกันข้าม ในนิทานของบีเดิลยอดกวี เราจะพบพระเอกนางเอกที่เสกเวทมนต์ได้ด้วยตนเอง กระนั้นก็ยังพบว่าแก้ปัญหาต่างๆได้ยากเย็นพอๆกับพวกเรา นิทานของบีเดิลช่วยผู้ปกครองผู้วิเศษ รุ่นแล้ว รุ่นเล่า อธิบายความจริงอันไม่น่าอภิรมย์ข้อนี้ของชีวิต ให้บรรดาผู้เยาว์รู้ว่าเวทมนต์นั้นก่อให้เกิดปัญหาได้พอๆกับที่ช่วยแก้ปัญหา ความแตกต่างที่น่าสังเกตอีกประการหนึ่ง ระหว่างนิทานเหล่านี้กับเทพนิยายของพวกมักเกิลก็คือ แม่มดของบีเดิลนั้นกระตือรือร้นที่จะแสวงหาโชคลาภของตนเอง มากกว่านางเอกในเทพนิยายของเรา แอชา อันเทนดาอมตา และแบบบิตตี้ แรบบิตตี้ ล้วนเป็นแม่มดที่กุมชะตาชีวิตของตนเองไว้ในมือ แทนที่จะนอนงีบยืดเยื้อนานๆ หรือคอยให้มีคนเอารองเท้าข้างที่หายไปมาคืน มีที่ยกเว้นคนหนึ่ง คือสาวงามไร้นามในเรื่องหัวใจขึ้นขนของผู้วิเศษ เธอทำตัวเหมือนเจ้าหญิงในนิทานตามทัศนะของเรา แต่ตอนท้ายเรื่องของเธอก็ไม่ได้จบลงอย่างมีความสุขไปชั่วนิรันดร์ บีเดิลยอดกวี มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 15 และชีวิตส่วนใหญ่ก็คลุมเครือเป็นปริศนา เรารู้ว่าเขาเกิดในยอร์กเชียร์ และภาพพิมพ์ไม้ที่เหลืออยู่ภาพเดียวก็แสดงว่าเขามีเคราดกงามเป็นพิเศษ ถ้านิทานเหล่านี้สะท้อนทัศนคติของเขาอย่างเที่ยงตรง บีเดิลก็นิยมชมชอบพวกมักเกิลมากเลยทีเดียว เขามองพวกนี้ว่าโง่เขลามากกว่าจะมุ่งคิดร้าย เขาไม่ไว้ใจเวทมนต์ฝ่ายมืด และเชื่อว่าการกระทำที่เลวร้ายที่สุดของพ่อมดแม่มด นั้นผุดขึ้นมาจากสันดานดิบเยี่ยงมนุษย์ คือความเหี้ยมโหด ความไร้น้ำใจ หรือการใช้พรสวรรค์ในทางผิดด้วยความหยิ่งยโส พระเอกนางเอกผู้มีชัยในนิทานของเขา ไม่ใช่ผู้มีพลังเวทมนต์สูงสุด แต่เป็นคนที่เปี่ยมด้วยเมตตา มีสติและเจ้าความคิด โดยนิทานของบีเดิลยอดกวี แปลจากต้นฉบับภาษารูนโดยเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ เอาล่ะ มาถึงตอนนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมักเกิลหรือผู้วิเศษที่กำลังฟังอยู่ พร้อมที่จะไปฟังนิทานของบีเดิลยอดกวีกันแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เราไปฟังเรื่องแรกพร้อมๆกันเลยนะ กับพ่อมดกับหม้อกระโดดได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อมดชราผู้ใจดีคนหนึ่ง เขาใช้เวทมนต์อย่างเมตตาและเฉลียวฉลาดเพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนบ้าน แทนที่จะเปิดเผยแหล่งอำนาจที่แท้จริงของตน พ่อมดกลับแสร้งทำว่าน้ำยา เครื่องราง และยาถอนพิษต่างๆนั้น ผุดขึ้นมาสำเร็จรูปจากหม้อมีหูใบน้อย ที่เขาเรียกว่าหม้อกับข้าวนำโชค ผู้คนเดินทางไกลจากทุกทิศทุกทางมาหาเขา พร้อมกับเรื่องเดือดร้อนต่างๆ แล้วพ่อมดชราก็ยินดีจะคนหม้อสักทีหนึ่ง เพื่อทำให้ทุกอย่างกลับมาดีดังเดิม พ่อมดผู้เป็นที่รักยิ่งนี้มีชีวิตอยู่จนแก่เฒ่า แล้วจึงตายจากไป ทิ้งสมบัติทั้งหมดไว้ให้ลูกชายเพียงคนเดียว ลูกชายคนนี้มีนิสัยแตกต่างจากพ่อผู้อ่อนโยนของเขามาก ในสายตาลูกชาย คนที่ไม่อาจเสกเวทมนต์ได้นั้นไร้ค่า เขามีปากเสียงกับพ่อบ่อยๆ เรื่องที่พ่อชอบใช้เวทมนต์ช่วยเหลือเพื่อนบ้าน หลังจากพ่อตายไปแล้ว ลูกชายพบห่อเล็กๆ เขียนชื่อเขาซ่อนอยู่ในหม้อกับข้าวเก่าคร่ำคร่า เขาแก้ห่อโดยหวังว่าจะพบทอง แต่กลับพบรองเท้าแตะนุ่มหนา ซึ่งเล็กเกินกว่าที่เขาจะสวมได้ แถมมีเพียงข้างเดียว เศษกระดาษใบหนึ่งซุกอยู่ในรองเท้าแตะ มีตัวหนังสือเขียนว่า หวังอย่างยิ่งลูกเอ๋ย ว่าเจ้าจะไม่มีวันจำเป็นต้องใช้สิ่งนี้ ลูกชายสบถว่าพ่อแก่จนเลอะเลือน แล้วโยนรองเท้าแตะข้างเดียวนั้นกลับลงหม้อ ตั้งใจว่าต่อไปนี้จะใช้มันเป็นถังขยะ แต่ในคืนนั้นเอง หญิงชาวบ้านคนหนึ่งมาเคาะประตูหน้าบ้าน หลานสาวของดิฉันมีหูดผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยเจ้าค่ะ เธอบอกเขา พ่อของคุณเคยช่วยปรุงยาพอกสูตรพิเศษจากหม้อกับข้าวเก่าๆนั่น ไปให้พ้น ลูกชายร้องเสียงดัง ฉันไม่สนหรอกว่าหลานแกจะเป็นหูด แล้วเขาก็กระแทกประตูปิดใส่หน้าหญิงชรา ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโฉงฉางโครมครามมาจากในครัว พ่อมดจุดไฟที่ปลายไม้กายสิทธิ์และเปิดประตูเข้าไป เขาประหลาดใจมากเมื่อเห็นหม้อกับข้าวใบเก่าคร่ำคร่าของพ่อ มันมีเท้าทองเหลืองงอกออกมาข้างหนึ่ง และกำลังกระโดดอยู่กับที่ตรงกลางห้อง ทำเสียงดังสนั่นบาดหูอยู่บนพื้นปูหิน พ่อมดขยับเข้าไปใกล้ด้วยความสนเท่แต่แล้วก็ถอยกลับออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าผิวหม้อทั้งใบปกคลุมด้วยหูด หม้ออัปลักษณ์เขาร้อง แล้วอันดับแรกคือพยายามเสกคาถาให้หม้อหายไป ต่อจากนั้นก็ใช้เวทมนต์ทำความสะอาดหม้อ และท้ายที่สุดก็บังคับให้มันออกไปจากบ้าน อย่างไรก็ตามไม่มีคาถาใดใช้ได้ผลเลย นอกจากนั้นเขายังไม่อาจห้ามหม้อกระโดดตามหลังเขาออกมาจากครัว มันตามเขาขึ้นไปถึงเตียง ส่งเสียงโกรงกรางโฉงฉางดังลั่นไปทุกๆขั้นบันไดไม้ พ่อมดนอนไม่หลับเลยตลอดทั้งคืน เพราะเจ้าหม้อเก่าขึ้นหูดนั้นส่งเสียงดังโครมครามอยู่ข้างๆ พอรุ่งเช้าหม้อก็ดึงดันกระโดดตามเขาไปถึงโต๊ะอาหารเช้า เคร้งครางเคร้งเจ้าหม้อทองเหลืองมีเท้าส่งเสียงตลอดเวลา และยังไม่ทันที่พ่อมดจะได้ลงมือกินข้าวต้ม เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชายชราคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ขั้นบันไดหน้าประตู ลาแก่ของผมนะขอรับ เขาอธิบาย มันหายไป หรือไม่ก็อาจจะถูกขโมย ถ้าไม่มีลา ผมก็ขนสินค้าไปตลาดไม่ได้ แล้วคืนนี้ครอบครัวของผมก็คงต้องหิวโซ ส่วนฉันก็หิวโซอยู่ตอนนี้ พ่อมดคำราม แล้วกระแทกประตูปิดใส่หน้าชายชรา เคร้งครางเคร้ง เสียงเท้าทองเหลืองเพียงข้างเดียวของหม้อกระแทกพื้นห้อง แต่ตอนนี้มีเสียงร้องของลาและเสียงครวญครางด้วยความหิวของมนุษย์ ดังประสมสะท้อนก้องออกมาจากก้นหม้อ เงียบนะ เงียบเดี๋ยวนี้ พ่อมดตะโกนเสียงแหลม แต่อำนาจเวทมนต์ทั้งหมดที่เขามีอยู่ ก็มิอาจทำให้หม้อขึ้นหูดนั้นสงบลงได้ มันยังกระโดดตามติดเขาไปตลอดทั้งวัน ส่งเสียงร้องแบบลา ครวญครางและทำเสียงเคร้งคราง ไม่ว่าเขาจะไปไหน หรือทำอะไรก็ตาม ค่ำวันนั้นมีเสียงเคาะประตูเป็นครั้งที่สาม หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่ธรณีประตูกำลังร้องไห้ราวกับหัวใจจะแตกสลาย ลูกน้อยของฉันป่วยหนักมากค่ะ เธอพูด คุณจะกรุณาช่วยเราหน่อยได้ไหมคะ คุณพ่อของคุณเคยบอกฉันให้มาหา ถ้ามีเรื่องเดือดร้อน แต่พ่อมดกระแทกประตูปิดใส่หน้าเธอ และตอนนี้หม้อเจ้ากรรมมีน้ำเกลือเต็มเปี่ยมจนถึงขอบ เมื่อมันกระโดดก็ทำน้ำตากระชอกไปทั่วพื้นห้อง พร้อมกับส่งเสียงร้องแบบลา เสียงครวญคราง และมีหูดผุดขึ้นมาอีกมากมาย แม้จะไม่มีชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือที่กระท่อมของพ่อมดอีกเลยตลอดสัปดาห์นั้น แต่หม้อบอกให้เขารู้ว่าทุกคนเดือดร้อนอะไรกันบ้าง 2-3 วันต่อมาหม้อไม่ได้ทำแค่ส่งเสียงร้องแบบลา ครวญคราง น้ำตากระชอก กระโดด และงอกหูดขึ้นมาเต็มตัว แต่มันยังทำเสียงสำลัก อาเจียนโอกอาก ร้องไห้แบบเด็กทารก ครางโหยหวนแบบสุนัข พ่นเนยเสียและนมบูด แถมด้วยทากหิวโหยจำนวนห่าใหญ่ออกมาด้วย พ่อมดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เมื่อมีหม้ออยู่เคียงข้าง แต่หม้อก็ยืนกรานไม่ยอมไปไหน และเขาก็ไม่อาจบังคับให้มันเงียบเสียงหรืออยู่นิ่งได้เลย ในที่สุดพ่อมดก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เอาปัญหาทั้งหมดของทุกคนมาให้ฉัน เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจทั้งหลายแหละ เขากรีดเสียงร้องวิ่งหนีไปในราตรี มีหม้อกระโดดตามหลังไปตลอดทางเข้าสู่หมู่บ้าน มาเร็วๆ ให้ฉันรักษา ให้ฉันช่วยเหลือ ให้ฉันทำให้สุขสบาย ฉันมีหม้อกับข้าวของพ่อ ฉันจะทำให้ทุกคนหายดี เขาวิ่งไปตามถนน เสกคาถาไปทุกทิศทุกทาง มีหม้อร้ายกาจกระโดดเด้งตามหลังมาไม่หยุดยั้ง ข้างในบ้านหลังหนึ่ง หูดที่ขึ้นทั่วตัวเด็กหญิงหายไปขณะเธอนอนหลับ ลาที่หลงทางถูกเรียกตัวกลับมาจากดงไม้หนามหนาที่อยู่ห่างไกล ลอยลงสู่คอกอย่างนุ่มนวล เด็กทารกที่ป่วยชโลมอาบด้วยน้ำยาดิทานี่ และตื่นขึ้นมาหายดีเป็นปลิดทิ้ง ทุกๆบ้านที่มีความเจ็บป่วยและโศกสลดพ่อมดช่วยเหลือสุดฝีมือและหม้อกับข้าวที่เคียงข้างตัวเขาก็ค่อยๆหยุดร้องครวญครางหยุดอาเจียนโอกอากและเงียบเสียงลงกลายเป็นหม้อที่สะอาดแวววาวว่าไงหม้อพ่อมดถามตัวสั่นเทาขณะดวงตะวันเริ่มโผล่ขึ้นมาหม้อสำรอกรองเท้าแตะข้างเดียวที่เขาโยนใส่มันออกมาและยอมให้เขาสวมรองเท้าแตะบนเท้าทองเหลืองทั้งคู่ออกเดินกลับบ้านพ่อมดด้วยกันขณะเสียงฝีเท้าของหม้อแผ่วเบาลงในที่สุดแต่นับจากวันนั้นเป็นต้นมาพ่อมดก็ช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเหมือนเช่นที่พ่อเขาเคยทำเพราะถ้าไม่อย่างนั้นหม้อจะสลัดรองเท้าแตะออกและเริ่มกระโดดใหม่อีกครั้ง จบไปแล้วกับเรื่องพ่อมดกับหม้อกระโดดได้ ต่อไปเป็นเรื่องที่2น้ำพุแห่งโชคดีทีเดียว สูงขึ้นไปบนภูเขาในสวนวิเศษที่ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงและปกป้องด้วยเวทมนต์กล้าแข็งมีน้ำพุแห่งโชคดีทีเดียวไหลรินอยู่ครั้งเดียวในแต่ละปีในวันที่ยาวนานที่สุดช่วงเวลาระหว่างตะวันขึ้นจนตะวันตกดินผู้โชคร้ายคนหนึ่งจะได้รับโอกาสให้หาหนทางขึ้นไปถึงน้ำพุจะได้สงสนานอาบน้ำและได้รับพรแห่งความโชคดีทีเดียวไปตลอดกาลเมื่อถึงวันนัดหมายคนนับร้อยๆเดินทางจากทั่วทุกสารทิศในอาณาจักรเพื่อหมายถึงกำแพงสวนก่อนรุ่งอรุณทั้งชายและหญิงมั่งมีและยากจนผู้เยาว์และผู้ชรามีเวทมนต์และไร้เวทมนต์พวกเขาชุมนุมกันอยู่ในความมืดแต่ละคนหวังว่าตนเองจะเป็นผู้ที่ได้เข้าไปในสวนแม่มด3คนซึ่งต่างก็มีทุกโศกหนักหน่วงมาพบกันที่ชายขอบของกลุ่มคนและเล่าเรื่องเศร้าของตนให้กันฟังระหว่างที่คอยตะวันขึ้นแม่มดคนแรกชื่อแอชาเธอป่วยด้วยโรคร้ายที่ไม่มีผู้บำบัดคนใดจะรักษาได้เธอหวังว่าน้ำพุจะช่วยขับไล่อาการทั้งหลายให้หมดสิ้นไปและให้เธอมีชีวิตที่ยืนยาวและแสนสุขแม่มดคนที่สองชื่อว่าอันเทดาถูกพ่อมดชั่วร้ายขโมยบ้านทองและไม้กายสิทธิ์ไปเธอหวังว่าน้ำพุจะช่วยให้เธอรอดพ้นจากความยากจนและสภาวะไร้พลังอำนาจแม่มดคนที่สามชื่ออมตาถูกชายที่เธอรักอย่างดูดดื่มทอดทิ้งและคิดว่าหัวใจของเธอคงไม่มีวันกลับคืนมาดีเหมือนเดิมอีกแล้วเธอหวังว่าน้ำพุจะช่วยปลดปล่อยเธอจากทุกโศกและความถวิลหาหญิงทั้งสามต่างเห็นใจกันและกันและตกลงว่าถ้ามีโอกาสแล้วก็พวกเธอจะผนึกกำลังและพยายามไปให้ถึงน้ำพุพร้อมกันทั้งสามคนอรุณฉายแรกทาบบนท้องฟ้าและกำแพงเปิดออกเป็นรอยแยกเล็กกระจิตฝูงชนถมตัวไปข้างหน้าแต่ละคนกรีดเสียงร้องว่าตนมีสิทธิ์ได้รับพรจากน้ำพุเถาไม้จากในสวนเลื้อยผ่านกลุ่มคนที่เบียดเสียดและบิดพันรอบตัวแอชา แม่มดคนแรก เธอฉวยข้อมืออัลเทดาแม่มดคนที่สองซึ่งคว้าเสื้อคลุมของอมตาแม่มดคนที่สามไว้แน่น ส่วนอมตานั้นถูกเสื้อเกราะของอัศวินหน้าสลดผู้นั่งอยู่บนหลังม้าผอมกร่องเกี่ยวเอา เถาไม้เลื้อยดึงแม่มดทั้งสามผ่านรอยแยกบนกำแพง และอัศวินก็ถูกกระชากลงจากม้าติดตามแม่มดเข้าไปด้วย เสียงร้องกราดเกรี้ยวจากฝูงชนที่ผิดหวังดังสนั่นในอากาศยามเช้า แล้วเงียบสนิทเมื่อกำแพงสวนปิดลงอีกครั้ง แอชาและอาเทดาโกรธอมตาที่พาอัศวินเข้ามาด้วยโดยบังเอิญ คนเดียวเท่านั้นที่จะได้อาบน้ำพุ แค่เราสามคนนี่ก็เลือกยากพอแล้วว่าจะเป็นใคร ไม่ต้องแถมเอาอีกคนเข้ามาด้วย อัศวินผู้นี้เป็นที่รู้จักในดินแดนนอกกำแพงว่าเซอร์ลักเลสผู้ไร้โชค ตอนนี้เองเขาก็สังเกตเห็นว่าหญิงทั้งสามคือแม่มด และในเมื่ออัศวินไม่มีเวทมนต์ไม่เชี่ยวชาญในการแทงทวนหรือดวลดาบ และไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ผู้ชายธรรมดาอย่างเขาโดดเด่นขึ้นมาได้ เซอร์ลักเลสจึงมั่นใจว่าเขาไม่มีหวังจะไปถึงน้ำพุได้ก่อนผู้หญิงทั้งสามเลย ดังนั้นเขาจึงประกาศเจตจำนงว่าจะถอยกลับออกไปนอกกำแพงอีกครั้ง เมื่อได้ยินดังนั้น อมตาก็พลอยโกรธขึ้นมาด้วย ใจเสาะเธอว่าเขาชักดาบออกมาอัศวินแล้วช่วยพวกเราให้บรรลุเป้าหมาย และแม่มดทั้งสามและอัศวินผู้โศกสลดก็เดินหน้าบุกเข้าไปในสวนวิเศษณที่นั้น พืชสมุนไพร ไม้ผล และไม้ดอกหายาก ขึ้นหนาแน่นอยู่สองข้างทาง ซึ่งสว่างไสวด้วยแสงแดด พวกเขาไม่พบอุปสรรคใดๆเลย จนกระทั่งมาถึงตีนเขาที่น้ำพุตั้งอยู่ อย่างไรก็ตาม ที่เชิงเขานั้นมีหนอนยักษ์สีขาวตัวหนึ่งพันรอบอยู่ มันตัวอ้วนป่องและตาบอด เมื่อทั้งหมดเดินเข้าไปใกล้ เจ้าหนอนก็หันหน้าที่น่าเกลียดน่าชังมาหา และเอ่ยวาจาดังนี้ ยื่นหลักฐานพิสูจน์ความทุกข์ทรมานของเจ้ามา เซอร์ลักเลสชักดาบออกมาพยายามฆ่าสัตว์ร้ายนั้น แต่ดาบกลับหักดังเปาะ อัลเทดาขว้างก้อนหินใส่หนอน ในขณะที่แอชาและอมตาก็พยายามใช้คาถาทุกชนิดที่จะทำให้มันเชื่อหรืองงงวย แต่พลังไม้กายสิทธิ์ไม่มีผลเหนือเจ้าสัตว์นั้น ดุจเดียวกับก้อนหินของเพื่อน หรือดาบเหล็กของอัศวิน หนอนไม่ยอมให้พวกเขาผ่านไป ตะวันลอยสูงขึ้น สูงขึ้นบนท้องฟ้า แอชาซึ่งหมดหวังเริ่มร้องไห้ออกมา ทันใดนั้น หนอนยักษ์ยื่นหน้ามาเหนือใบหน้าของเธอ แล้วดื่มน้ำตาที่ไหลย้อยจากแก้ม เมื่อดื่มจนสิ้นกระหายแล้ว หนอนยักษ์ก็เลื้อยไปข้างๆ และหายลับลงรูบนพื้นดิน แม่มดทั้งสามและอัศวิน ต่างก็ปีติยินดีที่หนอนหายไป ทั้งหมดเริ่มปีนขึ้นเขา มั่นใจว่าจะไปถึงน้ำพุได้ก่อนเที่ยง อย่างไรก็ตาม เมื่อไต่ขึ้นเนินสูงชันไปได้เพียงครึ่งทาง ทั้งสี่ก็มาพบถ้อยคำสลักไว้บนพื้นตรงหน้า ยื่นผลพวงแห่งความเหนื่อยยากของเจ้ามา เซอร์ลักเลสหยิบเหรียญอันเดียวที่มีอยู่ออกมา แล้ววางลงบนเนินเขาที่ปกคลุมด้วยหญ้า แต่เหรียญนั้นกลิ้งหายไป แม่มดทั้งสามและอัศวินปีนเขาต่อ แต่แม้ว่าจะเดินเป็นเวลาหลายชั่วโมง พวกเขาก็ไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยสักก้าวเดียว ยอดเขาไม่ได้ใกล้เข้ามาเลยสักนิด และคำจารึกบนพื้นดินก็ยังคงปรากฏอยู่เบื้องหน้า ทุกคนต่างก็หมดกำลังใจ เมื่อดวงตะวันลอยสูงขึ้นเหนือหัว และเริ่มคล้อยต่ำลงไปทางขอบฟ้าไกล แต่อัลเทดาเดินย่ำเร็วขึ้น และแข็งขันกว่าทุกๆคน เธอชักชวนให้คนอื่นๆทำตาม แม้จะไม่ได้คืบหน้าไปบนเขาต้องมนตรานี้เลยกล้าหาญไว้เพื่อน อย่ายอมแพ้ เธอร้องบอกพลางปาดเหงื่อจากหน้าผาก เมื่อหยาดเหงื่อเป็นมันวาวตกลงบนพื้นดิน คำจารึกที่กีดกั้นหนทางก็หายวับไป ทั้งหมดพบว่าเดินไต่ขึ้นเขาไปได้อีกครั้ง ด้วยความดีใจที่ขจัดอุปสรรคชิ้นที่สองออกไปได้ ทั้งสี่รีบรุดคืบหน้าสู่ยอดเขา รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในที่สุดก็มองเห็นน้ำพุอยู่ลิบๆ เป็นประกายแพรวๆ ดังแก้วเจียระไนอยู่ท่ามกลางซุ้มดอกไม้ต้นไม้ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะไปถึงน้ำพุ ทุกคนมาถึงลำธารที่ไหลรอบยอดเขา ปิดกั้นหนทางอยู่ ก้นธารน้ำใส นั้นมีก้อนหินราบเรียบก้อนหนึ่งตั้งอยู่ โดยมีคำจารึกไว้ว่า ยื่นสมบัติในอดีตของเจ้ามา เซอร์ลักเลสพยายามลอยข้ามลำธารไป โดยใช้โล่ของเขา แต่โล่จม แม่มดทั้งสามช่วยกันดึงเขาขึ้นมาจากน้ำ แล้วพยายามกระโจนข้ามลำธารกันเอง แต่ลำธารไม่ปล่อยให้ใครข้ามไปได้ ในเวลาเดียวกันนั้น ดวงตะวันก็จมต่ำลงเรื่อยๆบนท้องฟ้า ดังนั้นพวกเขาจึงทรุดตัวนั่ง คิดใคร่ครวญถึงความหมายของคำจารึกบนก้อนหิน และอมตาเป็นคนแรกที่เข้าใจ เธอหยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมา ล้วงดึงความทรงจำจากใจ ทุกนาทีแห่งความสุข ยามเมื่ออยู่กับคู่รักผู้ทอดทิ้งเธอไป เธอปล่อยมันลงในสายน้ำที่ไหลเชี่ยว กระแสน้ำพัดพาความทรงจำจากไป และก้อนหินสำหรับเหยียบก็ผุดขึ้นมาเป็นแถวในที่สุด แม่มดทั้งสามและอัศวินจึงข้ามลำธารไปถึงยอดเขาได้ น้ำพุเป็นประกาย เลื่อมพรายอยู่เบื้องหน้า ตั้งอยู่ท่ามกลางสมุนไพรและไม้ดอกซึ่งหายากและงดงาม ยิ่งกว่าที่ทุกคนเคยเห็น ท้องฟ้าลุกแดงดุจทับทิม ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้วว่าใครจะได้อาบน้ำพุ อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้าที่พวกเขาจะตัดสินใจได้ แอชาผู้อ่อนแอก็ล้มลงบนพื้น เธอเหนื่อยอ่อนจากการบุกบั่นขึ้นมาถึงยอดเขา และจวนเจียนจะสิ้นใจ เพื่อนทั้งสามคนจะช่วยกันหอบหิ้วเธอไปถึงน้ำพุ แต่แอชาผู้เจ็บปวดปางตาย ขอร้องไม่ให้ใครแตะต้องตัวเธอ ทันใดนั้น อัลเทดารีบเร่งเก็บสมุนไพรที่เธอคิดว่าจะใช้ได้ผล ผสมมันในน้ำเต้าใส่น้ำของเซอร์ลักซ์เลส และเทน้ำยาใส่ปากแอชา พริบตานั้นเอง แอชาก็ลุกขึ้นยืนได้ ยิ่งไปกว่านั้น อาการโรคร้ายแรงทั้งหลายของเธอก็หายไปหมดสิ้น ฉันหายแล้ว เธอร้อง ฉันไม่ต้องการน้ำพุแล้ว ให้อัลเทดาไปอาบเถอะ แต่อัลเทดากำลังวุ่นเก็บสมุนไพรอื่นๆใส่ผ้ากันเปื้อน ถ้าฉันรักษาโรคนี้หายได้ ฉันจะได้ทองเยอะแยะไป ให้อมตาอาบเถอะ เซอร์ลักเลสโค้งคำนับ และชี้บอกอมตาให้ไปยังน้ำพุ แต่เธอส่ายศีรษะ กระแสน้ำได้พัดพาความเสียใจเรื่องคู่รักไปจากเธอจนหมด ตอนนี้เธอเห็นแล้วว่าเขาเป็นคนใจร้ายและไม่ซื่อสัตย์ และเธอควรเป็นสุขที่พ้นจากเขามาได้ อัศวินผู้ใจดี คุณต่างหากที่ควรไปอาบน้ำพุ เป็นรางวัลสำหรับความกล้าหาญและเสียสละของคุณ เธอบอกเซอร์ลักเลส ดังนั้นอัศวินจึงเดินส่งเสียงโกร่งกร่างไปข้างหน้า ท่ามกลางแสงสุดท้ายของดวงตะวันที่กำลังจะตก และลงอาบในน้ำพุแห่งโชคดีทีเดียว เขาประหลาดใจที่ตัวเองเป็นผู้ได้รับเลือกจากคนนับร้อยๆ และมึนงงกับโชคอันเหลือเชื่อนี้ เมื่อดวงตะวันตกลับขอบฟ้า เซอร์ลักเลสโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ความรุ่งโรจน์จากชัยชนะอาบไหลทั่วกาย เขาทรุดร่างในเสื้อเกราะขึ้นสนิมลงคุกเข่าแทบเท้าอมตา ซึ่งเป็นผู้หญิงผู้ใจดีและงดงามที่สุดเท่าที่เขาเคยพบ ด้วยความอิ่มเอิบใจจากความสำเร็จ เขาบอกรักและขอแต่งงานกับเธอ อมตาเองก็ปิติยินดีไม่แพ้กัน เธอตระหนักว่าเธอพบชายที่มีค่าคู่ควรแล้ว แม่มดทั้งสามและอัศวิน เดินคล้องแขนลงจากเขามาพร้อมกัน คนทั้งสี่มีชีวิตยืนยาวและแสนสุข และไม่มีคนใดเลยที่รู้หรือสงสัยว่าน้ำในน้ำพุนั้นไม่ได้มีมนตราศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่หยดเดียว และในเรื่องที่ 3 4 และ 5 เราจะไปต่อกันใน part 2 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับนิทานของบีเดิลยอดกวี ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าถูกใจ ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าหากมีข้อผิดพลาดตรงไหน สามารถคอมเมนต์เพื่อติชมกันได้เลย และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้ววันนี้ขอขอบคุณชาวมักเกิลและผู้วิเศษทั้งหลาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ